มากันต่อที่ข่าวต่อไปค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ค่ะนำกำลังพลและพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีหล่อพระพุทธเมตตา เพื่อเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจประชาชนในพื้นที่ ที่วัดป่าเขาพนมวังตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์พันเอกรณชัยเวียงวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลร่วมกับพุทธศาสนิกชน ประกอบพิธีหล่อพระพุทธเมตตา ขนาดหน้าตัก 19 เมตร สูง 29 เมตร เพื่อเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีพระใบดีกาธงชัยเจ้าอาวาสวัดป่าเขาพนมวัง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายพูนศักดิ์โสพลปทุมรักนายอำเภอกาญจนดิษฐ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ